เอาละครับผมทุกคนสวัสดีครับอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map เจ้าชูชูชาวนะครับก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยฟืบเปิดมาถึงปุ๊บเราอยู่ในบ้านนะครับทุกคนมี Skibidi เต็มไปหมดเลยนะครับมีชูชูชาวไหมเนี่ยโอ้โหน่าจะมีนะครับทุกคนฟืบดูสิมีหุ่นกระบอกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับหุ่นกระบอกเต็มไปหมดเลยฟืบเราตามไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าชูชูชาวนี้จะมีอะไรให้เราเก็บบ้างโอ้โหนี่ไงเจ้ารถไฟชูชูชาวตรงนี้นะเฝ้าอยู่เลยล่ะทุกคนเฝ้าอยู่เลยนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆเห็นเราแล้วเหรอเราหนีนะเห็นเราหนีนะครับสู้เราไม่ได้ละสิเก่งจริงก็มาเลยฮ่า สมน้ำหน้าตามเราไม่ทันละสิเรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับนี่คือจุดแรกที่เราเก็บนะครับทุกคนโอ้เป็นชูชูชาวอย่างนี้เหรอมีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะครับทุกคนอย่างเท่เลยล่ะทุกคนเท่จริงๆเลยยูฮูเท่มากๆเลยฟืบกลับร่างเดิมกันเลยดีกว่าฟืบแล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ต่อนะครับจืบตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยรถไฟหน้ายิ้มเหรอได้เลยแปลงร่างเป็นรถไฟหน้ายิ้มกันเลยดีกว่าฟืบโอ้โหนี่ไงหน้ายิ้มตัวนี้เจอแล้วล่ะยิ้มสวยงามจริงๆเลยยิ้มอย่างสวยงามนะครับฟืบเราก็กลับร่างเดิมกันเลยจิ้วเรียบร้อยตรงนี้มีให้เก็บอีกแล้วโอ้โหเจ้าชูชูชาวฟันแหลมนะครับทุกคน วิ่งหากันเรื่อยๆนะครับจึ๊บๆตรงนี้เป็นตรงโขดหินนะครับมีอยู่หนึ่งอันเก็บกันเลยฟืบชูชูชาวหัวเขียวนะครับมีลงน้ำด้วยแต่เราลงน้ำไม่ได้ละสิแย่จริงๆเลยนะครับฟืบตรงนี้เป็นชูชูชาวของเล่นนะครับฟืบแล้วข้างในนี้ล่ะโอ้ข้างในนี้ก็มีเยอะนะครับชูชูชาวผูกริบบิ้นซะด้วยสิตรงนี้เป็นชูชูชาวฟันแหลมโอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยแต่ละอันน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนฟืบเราก็เก็บตรงนี้โอ้โหอย่างเท่เลยล่ะ ไปกันเลยเรื่อยๆนะครับฟืบตรงนี้ก็เป็นชูชูชาวหัวแอฟโฟ อย่างเท่เลยชูชูชาวอะไรเอ่ยก็มีแล้วตรงนี้ล่ะเป็นอะไรล่ะเนี่ยชูชูชาวโอ้โหสองสีเหรอเท่จริงๆเลยนะครับสองสีน่ะแต่ดูแล้วน่ากลัวจริงๆนะครับแบบนี้น่ะใครที่เล่นตอนกลางคืนก็ระวังนะครับและใครที่เล่นมาดูมาถึงตอนนี้นะครับเล่นแล้วดูมาถึงตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่ามีตรงไหนที่เราลืมเก็บบ้างนะครับทุกคนไปรับชมกันได้เลยฟิวฟิวฟิวกระโดดเลยนะครับทุกคนฟืบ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 ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นโอ้โหชูชูชาวหมีภูหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเท่นะครับลองดูลองแปลงร่างดูหน่อยดีกว่าฟิวเรียบร้อยโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองระวังฉันจะกินเด็กให้เรียบร้อยเลยนะฉันจะกินเด็กฉันจะกินเด็กฉันจะกินเด็กโอ้โหจะกินเด็กเหรอได้เลยล่ะเราจะเป็นคนปกป้องเด็กๆเองนะครับทุกคนฝือแปลงร่างกลับคืนเหมือนเดิมปิ้วเรียบร้อย แล้วเราก็มาตรงนี้ฟึ้งโอ้โหชูชูชาวันนี้ไม่เท่เลยนะครับอันนี้ล่ะเป็นยังไงโอ้โหอย่างเท่เลยมีหัวอะไรด้วยไม่รู้นะครับฟืบข้างบนน่าจะเป็นอะไรละเนี่ยขอดูหน่อยนะทรงผมทำไมเท่อย่างนี้ล่ะทรงผมอย่างเท่เลยแต่ฟันแหลมไปหน่อยนะครับฟืบฟืบไปเก็บกันเลยเก็บกันเลยเก็บกันเลยจืบเก็บต่อเลยนะครับโอ้ชูชูชาวแบบนี้และตรงนี้เป็นอะไรละเนี่ยเก็บต่อนะครับโอ้โหชูชูชาวฟันแหลมของเล่นฟืบขึ้นไปบนเขากันเลยดีกว่าโอ้โหบนเขานี้มีให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนไปเก็บกันเลยนะครับฟืบโอ้โหมีกองผิงไฟซะด้วยสิกองไฟผิงไฟนะครับทุกคนแล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหของเล่นเหรอชูชูชาสีชมพูนะครับทุกคนตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยฟืบโอ้ เท่จริงๆเลยสีเหลืองนะครับฟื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 บไปเก็บตรงไหนกันต่อดีล่ะทุกคนตรงนั้นไงสีม่วงๆเราขอคืนร่างเดิมก่อนนะปิ้วมาเราคืนร่างเดิมแล้วล่ะเก็บเลยจึงชูชูชาวสีม่วงนะครับไม่เท่เท่าไหร่เลยแต่ใครที่ชอบก็ชอบกันไปนะครับทุกคนตรงนี้เก็บยังไงล่ะเนี่ยจะเข้าไปเก็บได้ยังไงกันโอเคมีประตูตรงนี้เหรอได้เลยล่ะคานได้ไหมโอ้คานได้ด้วยแต่เรามุดเข้าไปไม่ได้เหรอแย่แล้วล่ะทุกคนเราจะเข้าไปเก็บได้ยังไงกันดีล่ะเนี่ยโอ้โหเก็บไม่ได้นะครับตรงนี้น่ะ เก็บตรงข้างหลังนี้ได้ไหมล่ะนี่คืออะไร ฟืบโอเคชูชูชาวสีเทานะครับทุกคนสีเทาสีเทาสีเทาฟืบตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับฟืบตรงนี้ล่ะให้ทำอะไรล่ะเนี่ยโอ้ my god ชูชูชาวผูกริบบิ้นมีโบซะด้วยสิอย่างเท่เลยนะครับทุกคนเห็นไกลๆนั่นไหมทุกคนเราไปเก็บกันดีกว่านะครับทุกคนไปเก็บกันดีกว่าเก็บกันดีกว่าจืบชูชูชาวเต็มไปหมดเลยมีแต่ของให้เราเก็บอย่างดีเลยนะครับทุกคนเก็บกันเลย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 จืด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 ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปฟืบตรงนี้เป็นโอ้โหชูชูชาวแบบนี้เหรอไม่เท่เลยนะครับฟืบฟืบฟืบแล้วข้างบนมีอะไรให้เราเก็บอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหมีอยู่บนเขาเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้ชูชูชาวแบบนี้สี่ตาเลยเหรอขอลองเปลี่ยนร่างหน่อยนะขอลองเปลี่ยนร่างหน่อยสี่ตาเลยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยแมงมุมยักษ์น่ากลัวจริงๆฟืบค่อยๆไต่ลงไปค่อยๆไต่ลงไปต่อยต่อยไต่ต่อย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 โอเคตาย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 เหรอได้เลยละฟูตรงนี้มีให้เราเก็บอีกแล้วเก็บกันเลยนะครับทุกคนอย่างเท่เลยนะครับร่างนี้น่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน ฟืบเราก็เก็บตรงนี้นะครับโอ้ชูชูชาวแบบนี้ตรงนี้ล่ะชืบโอ้ชูชูชาวหน้าดอกเล่นหน้าของเล่นนะครับทุกคนฟืบตรงนี้เก็บได้ไหมต้องแปลงร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอ้แล้วกลับมาจุดเริ่มต้นแล้วล่ะทุกคนแปลว่าอาจจะเป็นบั๊กของเกมนะครับทุกคนเราก็แค่วิ่งไปใหม่อีกรอบนึงเองไม่ยากเท่าไหร่นะครับเผื่อเราจะได้เจอชูชูชาวที่ซ่อนอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนฟืบไปกันเลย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 ยู ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บไหมนะบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะบ้านหลังนี้จืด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 เปิดไปเลยจืดจืดไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนฟืบแล้วเราก็ไปตามทางกันเลยดีกว่ายูฮู โอ้โหตรงนั้นคงจะเป็นต้องนั่งเรือไปสินะเนี่ยจำเป็นต้องนั่งเรือไปแน่เลยทุกคนโอ้โหแล้วตรงนี้ล่ะเก็บฟืบชูชูชาวหัวแหลมไหนขอลองหน่อยนะครับน่ากลัวจริงๆเลยชูชูชาวอันนี้น่ะโอ้โหยังกับตะขาบเนี่ยทุกคนอุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยตะขาบเป็นสัตว์มีพิษนะครับระวังนะครับทุกคนยิ่งหน้าฝนแบบนี้ด้วยแล้วยิ่งต้องกลัวนะครับดูแลบ้านกันดีๆนะครับทุกคนเด็กน้อยฉันจะไม่กินเด็กหรอกนะตะขาบน่ะตะขาบไม่กินเด็กหรอครับทุกคนทำไมถึงไม่กินเด็กล่ะเพราะฉันไม่ชอบกินเด็กน่ะฉันชอบเล่นกับเด็ก โอ้ทุกคนเจ้าชูชูชาวหัวตะขาบนี้จะเล่นกับเด็กนะครับทุกคนระวังนะครับห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยล่ะจืบตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเก็บเลยฟึงโอ้โหชูชูชาวแบบนี้แล้วมีอันไหนให้เราเก็บอีกบ้าง ระหว่างนี้เรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับทุกคนแปลงร่างฟิวไหนไหนไหนชูชูชาวสีชมพูโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับสีชมพูน่ะสวยงามจริงๆเลยแต่ฟันแหลมเป็นหน้าหมูเหรอเนี่ยฟันแหลมหน้าหมูโอ้โหชูชูชาวหน้าหมูนะครับไต่ขึ้นไปข้างบนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เหรอเนี่ยแปลว่าเราต้องกลับคืนร่างเดิมแล้วล่ะทุกคนกลับคืนร่างเดิมพร้อมกันนะครับกดปุ่มนี้นะครับ3 2 1 ชืบเรียบร้อยละฮือฮ่า เรามากันแล้วเรามากันแล้วเรามากันแล้ว ฟืบเก็บเลยชูชูชาวอะไรละเนี่ยมีขวานซะด้วยสิโอเคแล้วเราก็มาตรงนี้ฟืบเก็บตรงนี้ต่อเลยชูชูชาวสีแดงอมขาวนะครับแล้วตรงนี้เป็นอะไรละเนี่ยชูชูชาวอะไรล่ะเราไปเก็บดูข้างบนหน่อยดีกว่าฟืบแกจะเล่นฉันอีกนานไหมนานนะครับนานนะครับทุกคนฟิวยูยูมีสับสนกันเล็กน้อยนะครับยูฮูแต่มีให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยล่ะดูสิเก็บไม่หมดเลยเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยโอ้โหชูชูชาวอันนี้เท่จริงๆแต่ไม่เท่เท่าอันนี้แน่ๆอันนี้ต้องเท่กว่าโอ้โห ฟืบเก็บเลยจึงโอ้โหเราเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วล่ะทุกคนเราต้องอาศัยการแปลงร่างแปลงร่างพร้อมกันเลยจึงชูชูชาวสีนี้นั่นเองสีแดงสดใสนะครับแต่น่ากลัวล่ะทุกคนฉันจะไม่กินเด็กฉันจะไม่กินใครทั้งสิ้นเลยล่ะโอ้ไม่กินใครเลยเหรอดีนะครับอบรมได้ดีมากเลยเจ้าชูชูชาวแบบนี้น่ะฟืบโอเคเรามาถึงจุดเริ่มต้นกันแล้วล่ะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับยูฮู